สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อึ่งแม่ไข่ครับ เข้ามาอีกแล้ว อีกแล้วก็แซ่บๆ ตามเคยนำกันครับ เบิ่ง ตัวใหญ่ๆ ไข่ๆ เบ่งๆ เลยพี่น้อง
ตัวใหญ่แฮง
เพิ่นเอิ้นว่าไข่หมากมังคุดเพิ่นว่า <laughs> เอ้า ไข่ใหม่ครับ มื้อนี้ใส่กับแจ่วรสเด็ดเฮาคือเก่า แจ่วมะนาวครับ มา พ่อดำขออนุญาตเพิ่มน้ำอีกจักหน่อย เบิ่ง น้ำมันนี่สีเหลืองอมเสมเลยพี่น้อง พอบ่
พอแล้ว ล้นนะคะ ล้นนะ
ซดน้ำโก๊กๆ นำกันครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ ครับ พี่น้องท่านใดสนใจครับ สามารถทักสอบถามเข้ามาในเพจเฮาได้เด้อพี่น้องเด้อ เข้าใหม่ มื้อวานนี่ 50 โลครับ มื้อก่อนก็ 100 โล เอ้า มา เพิ่นอยากแล้วแหละพี่น้องก็ได้ ไข่แฮง ตาสะออนบ่พี่น้อง โอ้ ทางนี้ไข่อ่อนครับทางหลัง นี่ จิ้มแจ่ว จิ้มแจ่วรสเด็ด มา ซอยมาอย่างดีครับ ผักแพว หอมรวม ทางพ่อดำนี่ มักแบบน้ำนัวหน่อยๆ ปรุงรสครับ ปรุงรส ให้คายซั่ว บู๊ย อำลำเลยบัดนี้ ขามันก็กินได้เบิดพี่น้อง เอาเข้าลงหมด กินหลายแซ่บหลายครับ ยามมันมีแนวแซ่บๆ ก็อยากให้พี่น้องเฮาได้กินนำ จองไว้แต่หัวปีเลยตัวนี้ ไข่หมากมังคุด ตาสะออนครับ ผู้ใดบ่ทันได้กินปีนี้ครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ จัดแบบเต็มปากเต็มคำเลย คำละข้าง
ปาด
มันอีหลีเนาะอึ่งเนาะ แซ่บครับ กินยามใดบ่เปิดบ่เบื่อ มื้อนี้เบิ่งโลดครับ อึ่งกับคนกิน น้ำนัว เบิ่ง เปลี่ยนสีทันที เป็นสีแดงทันทีเลย หอมผักแพวว่ามันซั่ว เบิ่ง ซิมไข่วุ้นก่อนครับ อันนี้คือไข่วุ้น
ไข่วุ้นเนี่ยก็กินได้นะ
ได้ โอ้ย แบบใหม่ๆ เลย ซิมไข่วุ้น แซ่บเพื่อน ซดใส่น้ำพร้อมเลย คำใหญ่ๆ โตๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้อยู่ต่างประเทศ มากินต้มอึ่งนำกัน ให้หนูกินเพื่อมนะ ไข่ๆ เลย ยังบ่ทันได้กินตอนขาเลยมัน ขาพ่อดำเพีย คือจั่งตักใส่อยู่ นี่ไง นี่ครับ ต้มใส่ข่าเหลืองอ่อนๆ ครับ
ขิงก็
ใส่ผักแพ
ข่าก็แรง
เป็นอะไรบัดนี้ คัก หอมให้กันโลด ตัวนี้น้องวุ้นว่า ให้พ่อดำให้กินให้เบิ่งแนวซั่น กินเบิดโตมันว่า <laughs> เอาเบิดโตเลยมา เฮ็ดให้เบิ่ง เบิดบ่ล่ะ ย่านย่างหัวมันเริ่มใหญ่อยู่เด้นี่ <laughs> กินได้อยู่ครับ ผมแข้วยังดี บอกไว้ก่อน กินได้เบิดครับอึ่ง บ่มีส่วนต่าง พี่น้องบางคนบ่เคยกินครับ เห็นพ่อดำกินก็คิดยาก คิดยากก็สั่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บอกไว้ก่อนว่ามันแซ่บครับ
มีขีดจำกัดนำเนาะค่ะ
แม่น อึ่งบ้านเฮามีขีดจำกัด เบิดแล้วเบิดเลยนะครับ หมุนเข้าตัวใหญ่ฮะ โชว์ไข่พี่น้องเขาเบิ่ง
วิธีการกินให้แซ่บต้องกินขาก่อนนะคะพี่น้อง
ไข่มันบ่ต้องกินบ่
ไข่แซ่บกว่านะ
ส่วนมากคนซื้อไปก็กินไข่อึ่งนี่แหละครับ สดน้ำโกกๆ เลย ของแซ่บกำลังฮอตกำลังฮิตพี่น้อง คันพี่น้องบ่เห็นไข่เห็นบ่คักเลยพี่น้อง ต้องให้พี่น้องเห็นไข่นำ คักอีหลี แกะพี่น้องเบิ่ง เบิ่งก่อน ไข่ ไข่งามแฮง บ่แม่นเว้า เบิ่ง เต็มบ่วงให้พี่น้องเบิ่งก่อน เฉพาะไข่นะครับ โอ้โห อันนี้คือกระเพาะมัน แต่ก็บ่ทันละกินหยัง ไข่เป่งๆ เลย
ไข่เน้นๆ นะคะ
ไข่เน้นๆ เลย ซูชิ ซูชิ <laughs> ซูชิอึ่งไข่ครับ มากินเพื่อเลยเด้อครับ ให้ได้กินอึ่งไข่นี่บ่มีผิดหวังครับ พี่น้องบ่อยากกินกระดูกครับ ใส่แต่หนังนี่ก็แซ่บคือกัน งูน้องวุ้นมาใส่หนังครับ
ค่ะ อ๋อ นู่นนี่น้องงูนะคะ กำลังสิลุกแล่น
หมู นี่ครับ เป็นหนังเนี่ยนี่แซ่บ
พ่อดำ นุ่นขออย่างหนึ่งได้ปะ
ขออย่างนี้
กินไข่มันตกเมื่อกี้นะ มันหลุดลงอะ ซ้ำๆ นะคะ ไข่เน้น
ๆ นิดหน่อยนี่
อือฮึ
มึงนำนัวเจียว นี่ เอา แซ่บๆ แบบบ่เกรงใจไผเลย มา กินเผื่อก็ได้ตัวนี้ ไข่ของมัก โอ้ ตาสะออนแม่พ่อดำก็ได้ สะออนอึ่งไข่ ไข่ล้วนๆ เลยครับ มาโซยนำพ่อดำก็ได้ <laughs> แบบมันหล่นปากนะ สาน้ำก่อน ส้มใบมะขามครับ อิ่มแล้วครับมื้อนี้ เอา แซ่บๆ ครับ มื้อนี้ฝากพี่ตอนน้องเฮา ต้มอึ่งไข่ พี่น้องท่านใดสนใจครับ สามารถใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เด้อพี่น้องเด้อ สนใจอึ่งไข่ เข้ามาใหม่ๆ ครับ อึ่งปีนี้ ไข่เน้นๆ บางตัวก็สิอาจจะเป็นไข่วุ้นแน่ครับ บางตัวก็อาจจะเป็นไข่ปี ไข่ใหม่ เพราะว่าอันนี้เฮาก็เบิ่งบ่ได้เนาะว่าตัวใด ไข่วุ้นนี่ก็คือไข่ที่ว่าผสมพันธุ์กันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็กินแซ่บคือเก่าครับ เอา แซ่บๆ แบบนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เป็นกำลังแรงอกแรงใจพ่อดำครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ ผู้ใดบ่กิน แต่ก็อยากให้ลองเบิ่ง เคยกินแล้วสิติดใจ แต่เก่าน้องวุ้นก็บ่กินจักเทื่อพี่น้องเอ้ย แต่ข้ามาเฮ็ดคลิปกับพ่อดำ เคยได้กินแซ่บแล้วอะ <laughs> มานำตลอดเลยครับ เอา นี่แหละ ไผกินอึ่งก็สิน่ารักคือน้องวุ้นนี่แหละพี่น้องเอ้ย โตอ้วนกลมว่าซั่น <laughs> เอา สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ